สวัสดีครับผมอยู่กับผม tkw audio นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตู้ 4.5 นิ้วกระแทกข้างนะครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ททีวีนะครับผมเชื่อมต่อยังไงไปดูกันเลย เบื้องต้นนะครับสมาร์ททีวีก็เข้าไปปุ่มตั้งค่าครับ แล้วก็มองหาคำว่าบลูทูธครับผม บลูทูธเรียวๆยาวๆ แล้วก็จับคู่อุปกรณ์เสริม บลูทูธขึ้นมาแล้วครับ BT วูชิกดเข้าไปจับคู่ แล้วเราก็จับคู่อีกครั้งหนึ่งครับผม นี่นิ้วเชื่อมต่อแล้วนะครับผมหน้าจอสมาร์ททีวีโชว์แล้วเรากลับไป สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
แดนเซอร์อยู่ไหนส่งเสียงหน่อยแล้ว เยแลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าราวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอดี พอผมมาตรงมาแต่งองเยื้องกายอย่าจัดแถวเรียงลายไม้เป็นของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรา